ย ได้เวลาปั่นจักรยานเล่นแล้วค่ะ <laughs> ป๊อปปี้ไปไหนแล้ว <laughs> สนุกไหม ป๊อปปี้มาแล้ว ดุยดุยดุย มาเปียโนปั่นมา
หนูก็ปั่นให้ถึงเส้นชัยเลย
ฮะ
เส้นชัย
ปั่นให้ถึงเส้นชัย <laughs> มาปั่นกลับมา ปั่นกลับมาเร็ว ปั่นมาปั่นมา สนุกไหมคะ
สนุก
สนุก ป๊อปปี้ <laughs> ป๊อปปี้มันจะมากวนแม่ ไปไปพาป๊อปปี้ปั่นเล่นไปทางโน้นไป อะไร ไปปั่นไปทางโน้น ปั่นไปทางโน้น
คิดออกเลย
คิดออกอะไร ไหนป๊อปปี้มันไปไหนนู่น ไปเรียกมันไป ไปเรียกป๊อปปี้มาเร็ว
ป๊อปปี้ ป๊อปปี้มาแล้ว
<laughs> เหนื่อยหรือยัง อ่ะไหนกระโดดตบให้แม่ดูสิ ออกกำลังกายกระโดดตบ <laughs>